สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้แม่จ๋ากำลังเฮ็ดอาหารเที่ยงไว้รอน้องอเล็กนะคะก็เดี๋ยวสักพักประมาณสัก5:40นะคะ เดี๋ยวพ่อบ้านจะไปหาเพิ่นที่โรงเรียนเนาะแม่จ๋าก็เลยเฮ็ดอาหารรอนะคะสำหรับเมนูโปรดของเพิ่นก็อันนี้เลยเนาะซึ่งก็จะเป็นแป้งแล้วก็ใส่ ผักหอมนะคะ ซึ่งเขาแช่ช่องแข็งมา ซึ่งเป็นก้อนแข็งๆนั่นแหละแม่จ๋าก็เลยต้องเอามาต้มกับน้ำร้อนนะคะ ให้เขาแบบว่าละลายแล้วก็ให้แป้งของเฮาสุกนะคะต้มไปสักประมาณ5นาทีนี่แหละนะคะ แล้วก็เฮาจังจะเอาไปผัดใส่กระทะใส่เนยหอมๆนะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติที่เฮามัก ใส่รสดีใส่ซอสอิหยังก็ว่ากันไปนะคะ และสำหรับอันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปของแม่จ๋าที่ ใส่เนื้ออกไก่นะคะ แล้วก็จะมีเนื้อบดที่แม่จ๋าปั้นเป็นก้อนๆไว้เหมือนเป็นลูกชิ้นนี่แหละประมาณนี้เนาะแม่จ๋าก็จะเฮ็ดเป็นน้ำซุปตุ๋นไว้เฮาสามารถดัดแปลงเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้หรือว่าเอาไปเฮ็ดเป็นข้าวต้มก็ได้นะคะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ อากาศหนาวแล้วแม่จ๋าก็เลยมักเฮ็ดซุปแบบนี้ทิ้งไว้ซดร้อนๆค่ะ และสำหรับตรงนี้นะคะเฮาต้มมาประมาณ5นาทีก็กะว่าแป้งสุกดีแล้วเฮาก็จะเอามาจีลงในกระทะแบบนี้เนาะ ซึ่งในกระทะเฮาก็จะใส่เนยไว้แล้วนะคะ หลังจากที่เนยละลายดีแล้วเฮาก็จะเอาก้อนเนี่ยลงไป ทอดไปจี่ให้เขามีสีเหลืองสวยนะคะ แล้วก็บวกกับความแบบว่าความหอมของเนยอย่างประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้สำหรับจากนี้แล้วผู้ใดจะใส่รสดีอิหยังก็ได้ปรุงรสให้มีรสชาติแหน่นิดหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตบท้ายกันด้วยเอาชีสนะคะปาร์มิชาโนมาโรยใส่แล้วก็จะมีความหอมของชีสของหยังนี่คือแม่จ๋าทอดได้ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าพักไว้ก่อนรอตัวเล็กของเรากลับมาค่ะสำหรับน้ำซุปตรงนี้แม่จ๋าจะเอาไว้นะคะ คือเขาเป็นน้ำเปล่าๆจากการต้มนี่แหละ เพราะว่าตรงเนี้ยแม่จ๋ารู้สึกว่าเขาแห้งแม่จ๋าก็จะเอามาโรยให้เขามีน้ำนิดนึงแล้วก็ปรุงรสนะคะ และคนเก่งของเราก็เลิกเรียนมาแล้วนะคะ นี่เมนูเพิ่นก็จะประมาณนี้ เพิ่นกำลังเอาชีสคือแบบปาร์มิชาโนนะคะ มาโรยใส่อันนี้เมนูร้อนๆนี่ชีสของเขาก็จะละลายแล้วก็หอม แซ่บมากค่ะเมนูนี้นะคะเฮ็ดง่ายดีแล้วก็อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวหลังจากที่เรากินอาหารเที่ยงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมื้อนี้ก็มีโปรแกรมต่อช่วงบ่ายๆก็คือว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะ ไป ฝั่งประเทศเยอรมันนีนะคะ ไปหาซื้อของที่ร้านเอเชียนะคะนั่นล่ะตามที่เคยแม่จ๋าเคยเกริ่นไว้แล้วว่า ช่วงนี้พอซื้ออิหยังไว้พอตุนหยังไว้ก็ซื้อก็อิหยังไว้เนาะประมาณนั้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมื้อนี้นะคะพ่อบ้านเพิ่นว่างนะคะเพิ่นเฮ็ดงานครึ่งมื้อแล้วอีกประมาณสักน่าจะบ่ายๆสักหน่อยนี่แหละเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของกันค่ะและตอนนี้เราก็เดินทางกันแล้วเนาะร้านเอเชียก็เป็นร้านที่แม่จ๋าเคยพาไปบ่อยๆนั่นแหละนะคะแม่จ๋าก็เคยพาเฮ็ดคลิปพาหยังอยู่เนาะเดี๋ยวเราก็ตามไปเบิ่งกันค่ะมื้อนี้มีกิจกรรมที่จะต้องให้เฮ็ดอีกหลายอย่างเลยนะคะสำหรับมื้อนี้เนาะแต่ก่อนอื่นระหว่างทางผ่านนะคะก่อนที่เราจะข้ามไปฝั่งประเทศเยอรมนีนะคะ เดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นจะพาแวะซื้อชีสนะคะ ซึ่งจะ เอาไปให้กับป้านะคะ ซึ่งวันเสาร์เนี่ยจะเป็นงานวันเกิดของป้าเนาะ ดังนั้นก็คือเราก็เลยมีความคิดว่าเดี๋ยวจะซื้อชีสกับขนมปังไปให้เพิ่นแล้วก็ ไวน์สัก 2-3 ขวดอิหยังประมาณนี้เนาะเนื่องจากว่าป้ากับลุงเพิ่นมักกินชีสอิหยังประมาณนั้นนะคะก็เลยเดี๋ยวแวะซื้ออันนี้คือเป็นโรงที่เขาเจ้าเฮ็ดชีสนะคะเฮ็ดแบบ เหมือนตั้งแต่เลี้ยงงัวเฮ็ดนมเฮ็ดหยังเองจนกลั่นกรองมาเป็นชีสเป็นหยังเนาะคือด้านในน่ะเขาเจ้าก็จะมีให้เราเบิ่งเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยนะคะเราสามารถเบิ่งขั้นตอนอิหยังต่างๆที่เขาเจ้าผลิตเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังได้เลยเนาะแต่ว่า คือเหมือนถ้าผู้ใดติดตามมาที่แรกๆก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยแม่จ๋าเคยพาเฮ็ดคลิปแล้วนะคะตั้งแต่น้องอเล็กน้อยๆนะคะแม่จ๋าเคยพาไปเฮ็ดคลิปด้านในนู้นนะคะสำหรับชีสแห่งนี้นะคะร้านชีสหม้องนี้เนาะซึ่งเป็นร้านดังเลยค่ะก็จะมีลูกค้าเยอะมากๆนะคะชีสเขาเจ้าก็จะเฮ็ดสดใหม่ตลอดเลยนะคะทั้งชีสทั้งขนมปังค่ะนอกจากชีสแล้วเขาเจ้าก็จะมีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอย่างเช่นพวกนมพวกอิหยังนะคะเขาเจ้าก็จะเอามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นสบู่เป็นแชมพูมีข้าวมีขนมปังมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะสำหรับร้านนี้เนาะมีนมมีไข่มีมันฝรั่ง อิหยังที่แบบว่าเฮ็ดจากสวนเฮ็ดจากฟาร์มของเขาเจ้าเองนะคะอันนี้คือเขาเจ้าปลูกเองทำเองเลี้ยงเองขายเองผลิตเองอิหยังประมาณนั้นนะคะและตอนนี้เราก็ต้องออกมานั่งกันนอกร้านเนื่องจากว่าน้องอเล็กเพิ่นบอกว่าในร้านน่ะคืออากาศบ่ดีกลิ่นบ่ดีเหม็นกลิ่นชีสอิหยังประมาณนั้นเนาะนั่นน่ะแล้วตอนนี้เราก็ซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดินทางกันต่อค่ะไปร้านเอเชียกันที่ฝั่งประเทศเยอรมันนีนะคะบ่โดนค่ะพี่น้องประมาณสัก20นาทีนี่แหละนะคะในการขับรถเนาะแต่ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านแล้วนะคะตรงนี้เลยนะคะจริงๆแล้วแม่จ๋าตั้งใจที่จะไปร้านที่อยู่ในห้างมากกว่าเพราะว่าร้านนั้นเมนูเส้นเขาเจ้าขายถูกนะคะและมื้อนี้แม่จ๋าตั้งใจที่จะมาซื้อเมนูเส้นต่างๆค่ะพี่น้องแต่พ่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นอยากแวะร้านนี้เนื่องจากว่าเราสามารถจอดรถหน้าร้านแล้วก็บ่ต้องหิ้วของไกลนั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยจำเป็นต้องมาร้านนี้นะคะและคนเก่งของเราก็บอกว่าหิวนะคะก็เลยมาสั่งข้าวแซลมอนก็มีแซลมอนทอดชิ้นหนึ่งก็มีข้าวแล้วก็ตรงนั้นก็จะเหมือนเป็นผัดผักจานนี้12ยูโรค่ะพี่น้องและตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกลับบ้านกันค่ะแต่ก่อนจะเข้าบ้านนะคะก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนเนื่องจากว่าเราจะต้องมาซื้อไวน์ไปให้ป้าในงานวันเกิดของเพิ่นเนาะแม่จ๋ามาเจอลูกพลับราคาถูกค่ะ2ลูก99เซนต์นะคะแล้วก็เขาเพิ่งมีมาวางขายนะคะเขาจะมีมาช่วงหน้าหนาวนี่แหละแม่จ๋ามักลูกพลับนะคะแล้วก็คิดว่าท่าทางเขาจะหวานดีแม่จ๋าก็เลยเดี๋ยวจะลองซื้อไปกินสัก4ลูกนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกของปีเลยเนาะก็จะประมาณเกาลัดเนี่ยตอนนี้เขาเบื่อเกาลัดแล้วก็มากินลูกพลับค่ะมาเจอแตงกวาถูกค่ะลูกหนึ่ง99เซนต์ค่ะพี่น้องกล้วยเขาเจ้าขายเป็นโลค่ะ1โลก็ขายอยู่ที่1ยูโร49เซนต์นะคะแต่ว่าแต่ละห่อน้ำหนักก็จะบ่เท่ากันค่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะซื้อบ่หลายค่ะจุดประสงค์ก็คือจะมาซื้อไว้ไปให้ป้านะคะก็จะประมาณนี้ค่ะและตอนนี้เฮาก็มาถึงบ้านกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะเปิดให้เบิ่งว่าแม่จ๋าได้หยังมาแหน่จากร้านเอเชียที่ฝั่งประเทศเยอรมันนีนะคะก็จะมี มาม่าหมูสับแล้วก็ต้มยำนะคะ 2 รสชาติ แล้วก็จะมีผงปรุงรส2ห่อ ห่อหนึ่งก็ประมาณ500กรัมค่ะพี่น้อง เขาเจ้าขายอยู่ที่ ตีไปเลย5ยูโร เขาเจ้าขายอยู่ที่ 4.99 นะคะก็ตีไปละ5ยูโรก็ประมาณนั้นนะคะ พี่น้องก็ลองคูณเป็นเงินไทยเบิ่งแล้วก็ ใดๆนี่ก็จะมีผักขะแยงผักขาแล้วก็มีผักชีนะคะ ผักชีฝรั่งนั่นแหละ1ห่อนะคะเขาเจ้าขายอยู่ที่ 2.99 ก็ตีไปซะ3ยูโรแต่ละอย่างผักสดน่ะคือ ห่อหนึ่ง3ยูโรค่ะพี่น้องนั่นล่ะแล้วก็ได้ข้าวเหนียวมา 4.5 กิโลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นโรตีค่ะพี่น้องแม่จ๋านึกอยากกินโรตีนะคะ ก็เลยซื้อมาห่อหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้จริงๆแล้วก็บ่ได้หยิบหยังจริงๆแล้วแม่จ๋าน่ะบ่หยิบเลยอย่างมะละกอป๊าป๊าเพิ่นเป็นคนหยิบเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมของน้องอเล็กเพิ่นแกะซิมแล้วล่ะเพิ่นบอกว่าเผ็ดค่ะ เพิ่นก็เลยบ่กินนะคะนั่นล่ะแล้วก็มีโดโซของน้องอเล็กนะคะ ประมาณนี้เนาะเอาจริงๆในมื้อนี้นะคะพ่อบ้านก็ว่าเอาเธอคือบ่ซื้อหยังมาฮอดแล้วเธอคือบ่หยิบหยังอันนั้นก็บ่เอาอันนี้ก็บ่เอาคือบ่เอาเพิ่นนะ คือแม่จ๋าก็แบบว่าโอ๊ยหยิบบ่ลงเนาะพี่น้องเฮารู้จักของอีกราคาหนึ่งอีกแบบร้านหนึ่งคือมันราคาต่างกันหลายนะแม่จ๋าก็บ่อยากหยิบค่ะพี่น้อง ถึงคนจ่ายจะเต็มใจจ่ายให้ก็แม่นอยู่แต่ว่าคือ เฮาคนเห็นราคาคนรู้ราคาแม่จ๋าก็หยิบบ่ลงเนาะสำหรับของที่เฮาซื้อมามื้อนี้ก็ประมาณ 67 ยูโรค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ 67 ยูโรเนาะเออนั่นล่ะแล้วก็ข้าวของน้องอเล็กนั่นก็ คือ 12 ยูโรอันนั้นต่างหากค่ะพี่น้องสำหรับข้าว1จานน้องอเล็กนะเออก็ประมาณนี้แหละเนาะก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเฮาจะไปใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปร้านที่อยู่ในห้างกันเนาะเพราะว่าแม่จ๋าตั้งใจที่จะไปซื้อเมนูเส้นต่างๆนะคะ เห็นบ่สังเกตเบิ่งแม่จ๋าบ่ได้เส้นขนมจีนเส้นอิหยังมาเลยนะคะ เนื่องจากว่าราคาเขาค่อนข้างที่จะสูงมากๆค่ะแม่จ๋าก็เลย ถึงเฮาบ่รีบดอก เพราะว่าของที่อยู่บ้านเฮาก็มีอยู่เนาะเมนูเส้นน่ะก็มีหลายอยู่แต่ว่าแม่จ๋าอยากซื้ออยากตุนไว้ซื่อๆเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเฮาไปใหม่กันค่ะ พี่น้องไปร้านที่อยู่ในห้างกันค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นชีสที่พ่อบ้านเพิ่นแวะซื้อเนาะแวะซื้อก่อนที่จะไปร้านเอเชียนั่นแหละ ก็จะเป็นชีสอยู่หลายรสชาติค่ะในนี้เนาะแล้วก็จะมีขนมปังนะคะ2แผ่นอยู่ในนี้เนาะสำหรับ ให้ป้านะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะจัดทุกอย่างใส่กระเช้านะคะ แล้วก็จะมีไวน์มีหยังจัดใส่กระเช้า แล้วก็จะเอาไปให้เพิ่นในวันเกิดของเพิ่นในวันเสาร์นี้เนาะแล้วก็จะอันนี้เป็นผลไม้ที่เราซื้อมาไว้ถ้ากินกันค่ะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับกิจกรรมในมื้อนี้ของพวกเราค่ะพี่น้องก็จะวุ่นวายไพถุงในการซื้อของแล่นเข้าแล่นออกร้านนั้นร้านนี้อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะจังได๋เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะท้ายคลิปนี้แม่จ๋าก็ขออวยพรให้ FC ของแม่จ๋าทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จน มีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ